ดีค่ะ วันนี้พี่นุ้ยมากับเจ้านาวาร่าค่ะ แต่คันนี้เป็นนาวาร่าแคปนะคะ ในรุ่นของ Black Edition เกียร์ออโต้ 849,000 บาท แต่คันนี้มาด้วยสีดำนะคะ ถ้าเน้นในเรื่องของความดุดันก็สีนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยตั้งแต่ด้านหน้าในรุ่นของ Black Edition กันค่ะ สำหรับในรุ่นของ Black Edition นะคะ เราจะได้ไฟหน้า LED 4 ดวงด้านหน้าค่ะ คันนี้เปลี่ยนแม็กนะคะ คุณลูกค้าสามารถระบุมาได้ อยากจะใช้แม็กยางเดิมนะคะ ยางโตโยของแท้ หรืออยากจะเปลี่ยนเป็นยาง All Terrain นะคะ คันนี้สีดำนะคะ ใส่ roll bar เพิ่มค่ะ 4x4 Off Road Rhino แล้วก็ นี่คือรอบคันนะคะ ของตัว Black Edition ที่มีความโดดเด่นด้วยตัวของรุ่นนี้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในกันค่ะ โดดเด่นของเจ้าเกียร์ออโต้นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้7 สปีดค่ะ เครื่องเล่นจอ 8 นิ้ว พร้อมกล้องรอบคัน ฟังก์ชันที่พวงมาลัย เบาะเป็นเบาะผ้าสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะคะ ระบุมาได้ค่ะ อยากได้แนวไหน ส่วนแคมเปญค่ะ แคมเปญมีตั้งแต่ดาวเริ่มต้น 0 บาท หรืออยากได้ดอกเบี้ย 0% ก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับแคมเปญของพี่นุ้ยนะคะ ก็ดาวตั้งแต่เริ่มต้น 0 บาท หรืออยากจะได้ดอกเบี้ย 0% เราก็จัดให้ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหน พี่นุ้ยส่งฟรีทั่วไทยนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับทั่วประเทศ อยากได้แคมเปญไหนกดโทรศัพท์มาคุยกับพี่นุ้ยนะคะ อยากได้เงื่อนไขไหน พี่นุ้ยจัดให้ทุกเงื่อนไขท้ายนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกความไว้วางใจที่มอบให้พี่นุ้ยได้ดูแลคุณลูกค้าจากทั่วประเทศ ทุกการส่งมอบไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆ มัดจำป้ายแดงอย่างที่เห็นไม่เคยเก็บคุณลูกค้าตั้งแต่คันแรก จนณคันล่าสุดก็ไม่ได้เก็บคุณลูกค้ายังไงก็ขอฝากเจ้า Nissan ทุกๆรุ่นด้วยนะคะ จาก Nissan SK ชัวร์บางบัวทองค่ะ สวัสดีค่ะ